เราต้องฝึกจิตใจนี้ให้มันสงบลงไป โดยที่เราตั้งสติ กำหนดลมหายใจเข้า หายใจออก อธิษฐานใจถึงคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ มาเป็นที่พึ่งของตน แล้วที่นี้ก็ตั้งสติ กำหนดรู้ลมหายใจเข้า หายใจออกอยู่อย่างนั้น เพื่อประสงค์ที่จะไม่ให้จิตมันคิดไปภายนอก การที่เราเพ่งลมหายใจเข้า หายใจออกอยู่ในปัจจุบันนี้ ให้พากันเข้าใจความหมาย ถ้าหากว่าไม่ยึดเอาลมหายใจเข้าออกนี้เป็นอารมณ์อยู่แล้ว มันไม่อยู่ จิตนี้มันไม่ตั้งอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ มันเคยคิดไปยังไง มันก็คิดส่งออกไปข้างนอกโน่น ให้พากันเข้าใจ ทำอะไรไม่เข้าใจความหมายนั้น มันไม่ตั้งใจทำหรอก เพราะมันไม่รู้จักจุดหมาย เพราะฉะนั้นจึงได้ชี้แจงจุดหมายให้ฟัง ขอให้จำเอาไว้ หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ